กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาผมวันนี้อยู่กับเกมวิญญาณลึกลับครับผมมา จัดให้ตามคำขอผมสำหรับใครที่ขอเกมนี้กันเข้ามาผมมาวันนี้มีงบมาประมาณ สามหมื่น นะผมเราต้องจัดเบ็ดหนักๆกันไปหน่อยแล้วละจ้า จัดไปผมเบ็ดละสามร้อยหกสิบเลยครับผมมา สวยๆงามๆผมจัดกันไปก่อนนะครับผมสิบหมุนเรื่อยๆครับผมมา สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้ดีเจบาร์กันด้วยนะจ๊ะ มา อะไรกันไปผมสวยๆงามๆกันไปละจ้าว่าจังไดต่อครับผมมาจังหวะนี้ลูกไฟมาคูณสิบสองครับผมสองหมื่นหนึ่งครับผมมายังไงต่ออุ้ย อุ้ย อุ้ย ทำเป็นเล่นไปครับผมเมื่อกี้เอาเรื่องจัดครับผมอ่ะ จัดไปดิครับจัดไปดิครับชุดใหญ่ไฟกระพริบกันไประจ้า มันเป็นจังไหนครับผมมา รู้เรื่องกับเบื้องแต่ครับผมสำหรับใครที่ขอเกมนี้กันเข้ามาผมจัดให้ตามคำขอแรนนะจ๊ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ จัดไปผมจังหวะนี้ไหลกันไปครับผมที่สามหมื่นสี่เอสามหมื่นเก้าเดี๋ยวโถเกือบถึงสี่หมื่นนะผมมา รู้เรื่องกับเบื้องแตกครับผมจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบกันไปหน่อยดิ มา สำหรับใครที่ขอเกมอื่นกันเข้ามาผมก็กราบรอกันสักครู่นะผมเดี๋ยวจัดให้ตามคำขอกันอยู่แล้วจ้าจังหวะนี้เคไหลกันไปยังไงต่อ วาย มาคูณสองกันไหมผมมา จังไหนต่อครับมา ก็มาดิคู่กูจังหวะนี้คูณกันไปครับผมมายังไงต่อครับ ยังไงต่อครับมาไหลกันไปโรดไหลกันไปโรด สวยๆงามๆกันไปครับผมมา จังหวะนี้ผม เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทแล้วผมมา ได้อยู่นะ ไหลกันไปเรื่อยๆครับผมมา เอาเรื่องกันอยู่ครับผมของแท้ครับผมแล้วเรามันของแท้อยู่แล้วอ่ะจ้า จัดไปครับผมมา ตรงรุ่นจัดตกลงมาอีกเออสวยๆงามๆกันไปหน่อยดี โอ้ยไหลดีวะไหลดีวะจังหวะนี้มาขอคูณสวยๆเหนาะๆกันไปดีครับอือหือสองหมื่นเก้า โอ้โหจัดไปอีกอุ้ย อุ้ยเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะเกมนี้นะทำเป็นเล่นไปนะ จัดไปดิครับชุดใหญ่ไฟกระพริบกันไปรอจ้า ของแท้และแน่นอนอยู่แล้วนะเจ้าหวะ จัดไปผมอย่าให้เสียผมมา สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะจัดไปผมจัดไปยังไงต่อหมุนสุดท้ายขออีกสักดอกได้ไหมอะเออมามาไหลไหมไหลไหมโอ้โหไม่ไหลวะ ปะโถเอ้ยแต่ไม่เป็นไรครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า